สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกันอยู่ตลาด มื้อนี้ก็มาในเมืองพี่น้องเอ้ยพาน้องเนยมาเลือกเอาจักรยานเห็นบ่นี่มีเรียนอยู่นี่ เลือกเอาไปให้
ซื้อจักรยานให้น้องบ่
อืม
สวัสดีป้าลุงนะแม่ มากับสามคนสวัสดีเด้อพี่น้องออกมาแต่ตลาดแล้วพี่น้องแค่ตลาดนี่แหละจ้ะ
มื้อนี้ก็มีข่าวดีพี่น้องเอ้ยป๊าดแต่จอดเรียนๆกันอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
มันหลายคันแฮงเนาะ
เออเนยว่าเริ่ม
เฮ้ยว่าข้าเฮามายังหนีเลยว่ะ
น้องเนยงงค่าเฮาว่าหยัง ไป ย่างมา อันนี้ก็ได้รับเงินฝากจากต่างประเทศคือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่น ใจดี พาน้องเนยมาเลือกจักรยานไฟฟ้ามื้อนี้นางบ่รู้จัก
ดูหน่อย แบบนี้บ่ คันแบบนี้มันต่ำมันเตี้ยอันนี้มันขี่ได้
<coughs> มันเนาะ
แม่น สีเขียวเลย
แบบ
มีราคาเท่าไหร่เนี่ยนี่ค่ะ
ตัวนี้5,000 7,000ก็มี8,000 5ก็มี8,000ก็มี มีหลายราคา
มีหลายราคา
น้องเนย
ถึกตาคันใดเนย ฮะ คันใดเอาให้ฟังดู กะหัวหยอกๆคันใด กะหัวหยอกๆแบบนี้ราคามันสิแพงหลักแปดมา
แบบนี้มันสิใหญ่แบบนี้นะแบบพวกไม่เท้าเลย
7,000 ปลายอันนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้มีแต่8,500
8,000 ตัวนี้นะมันสิแพงมันคันใหญ่เด้ ทางหลังอะเด้สะโซนหลัง
ข้างหลังนี่ก็คือกัน8,000ก็มี
อืม
8,000 9,000ก็มี มีหลายราคา
อืม
มีหลายราคาเนาะ
แม่นๆๆ
8,000 9,000 รุ่นใหญ่
ออกมานี่ก็ได้
อ้ารุ่นนี้ใหญ่อีหลี
ขี่ได้อันนี้เท่าได้นี่
ตัวนี้บ่ อันนี้มีแต่15,000
15,000
15,000ตัวนี้
แม่นๆ
15,000
แสดงว่าแบตมันสิใหญ่บ่
แม่นๆๆตัวนี้หม้อไฟใหญ่
มันสิไปได้ มันสิไปได้ไกลเนาะ
ไปแต่ไกลเติบหม้อไฟหาหน่วย
อืม
เนี่ยเจ้าหมูน้อยตัวนี้
เบรกก็เบรกลิฟต์แบบจาน
ไปแต่ไกลเติบ
แต่ว่าโซนนี่ราคาเดียวกันเบิดบ่
ตัวนี้บ่ตัวนี้ก็มีแต่8,000 8,000
อ๋อ 8,000
มี10,000ก็มี มีหลายราคา
หลายราคา
แม่นๆๆ
ลงเลยมาเลือกลงเลย
เลือกแถวหน้านี่เนยเอ้ยไป ไปโลดไป ตอนนี้นางก็ยังงงอยู่ฮึฮึฮึอยู่
ครับได้เลย
<coughs> สีได้เนยถืกใจนะ คันแรกเนี่ยบ่จักเนาะ <laughs>
งาม มีสีม่วงเนาะ สีม่วงมาเด้
โอ้ มีแต่
สีนี่ก็บ่เปื้อนง่าย สีทอง สีอันนี้ก็
เออ สีนี่ก็บ่มักเปื้อน เอาคันใดเนย
สีฟ้าก็มี สีดำก็มี สีแดงก็มี
ดูเด้อ
สีฟ้าบ่ สีฟ้าก็มี
ลูกว่าตัวใด ตัวใดหาเบิ่งคัก เอาตัว เอาตัวตามตัวมัน ตัวใด ตัวใด
ก็มีผู้ใหญ่ใจดี คือบ่าวดาวเพิ่นว่าแหละ ซื้อจักรยานให้น้องเนย รถถีบไฟฟ้าให้น้องเนยเนาะ ไว้ขี่ไปโรงเรียน ได้สีเขียว สีดำ มานั่งก็เลือกบ่ถืกคือกัน
ให้เวลาเพิ่นเลือกก่อน ได้ก็ซื้อแล้วแหละ
บ่ค่ะ หึ เอาคันสีเขียวบ่ <laughs> พี่น้อง มักสุดใจบ่นี่ คันซุมนี้บ่มักบ่ซุม บ่ค่อยมักบ่ มันสูง เอาคันนี้บ่ คันสีเขียว ได้แล้วพี่น้อง ออกรถใหม่แล้ว คันสีเขียว ฮะ
ตามันบ่ได้งามคือซุมนี้นะ
ของลูกสาวนี่บ่
โดย
ตาหน้ามันบ่ได้งามได้นะ
ลูกสาวเดียวนี่บ่ ลูกชายก็บ่ได้
เบิ่งดูตัวน่ะ
ตามันบ่ได้งามคืออันซุมมันนั่นแหละ
บ่เนย ตามันบ่งามปานใดว่าซั่น
ตามันบ่งาม
ตัวไหนก็บ่ได้โปรเกตก็ไฟก็มี ตัวไหนบ่ได้โปรก็
ตาบ่งามโดนพ่อ
ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้ก็มีแต่โปรแล้วก็บ่ได้มีไฟ ตัวไหนก็บ่ได้โปรแล้วก็ไฟมีหลาย
ไฟมันหมดเลย
เออ
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้มีไฟหุ่ง เปิดแล้วบ่มีไฟ
แม่น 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 ตัวนี้คือไฟบ่หลาย เอาไว้ เอาตัวนั้นเลยกันคือไฟหลาย
เอาตัวนี้เลยครับ เอาต้องประหยัดไฟไปได้ไกล
เพิ่นว่าบ่ ส่วนหลายก็คิดแต่ยามอันนั้น
ขี่แต่ยามกลางเว็นแหละ กลางคืนบ่ได้ไป
ตัวนี้บ่ได้โปรไฟเลยก็ ขี่แต่ไกล ตัวใดเลยก็การใด ตัวนี้ก็มีไไฟเนี่ยตัวนี้ก็จะไฟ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 
มันละกินแบตบะหลายบ่
เปิดแล้วมันมีไฟเด้มีไฟขึ้นมาเลย
เออแม่มัน เออ
อืม
จาก那个เกมไฟลาย
กินไฟหลายตัวนี้นะ ตัวนี้กินไฟน้อยบ่
เพราะมันบ่ได้หุ่งเลย
แล้วลองเปิด
นอกจากเขาเปิดตาจังสิหุ่ง
เออกระโตกกระตากะคักเนาะ
เดือดใจแล้วบ่ครับ ฮะ งงอยู่นะงงอยู่นะตอนนี้
ยังงงอยู่
บ่ได้ ยามเขานะ
เออ <laughs>
ไปได้จักกิโล
คันสีเขียวนางมัก
35 กิโล
ฮอดบ่
ฮอด35
อ๋อก็ว่าสิขี่เมื่อนี่ก็ประมาณ20โลนี่ฮอดแต่ที่เฮือน
อยู่ไสน่ะ อยู่ไส
ทั้งนโมงพู้นแหละ
มันนะมง
ระหว่างนาบง
แม่ประมาณ 20กิโล
เออแม่น
ฮอดอยู่บ่
ฮอดอยู่
ฮอดอยู่ว่าซั่นสิบ่ได้สูงวะ
บ่มอไฟตัวดี
เขาว่าหมอไฟตัวดีบ่ตัวนี้
เนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้ไปไกลสุด
ไก่ซอง
โอ้ยเดี๋ยวว่าใหญ่เด้อ
สิขี่เมื่อว่าลุงเอ้ย น้องเนยน้องเนยยังงงอยู่เดี๋ยวนี้นะ ยังงงๆอยู่
มา แกบ่
อืมพระเจ้าหันให้อยู่นี่
ชื่อข่อยนี่ก็มี
มันก็มีหลายรุ่นหลายราคารุ่นนี้ก็สิแพงแน่ซุมนี้
เออ แม่เขียวเนี่ยซับลง
เออสีเขียวเหนียวซับอหลี นางเลือกเองพี่น้องแค่นั้นตอนแรกว่าสิมาซื้อกันสองคนน่ะโอ้ยย้านบ่ถูกใจน้องเนยก็เลยเอาน้องเนยมานำ ขอบคุณแม่ละแม่แม่ซื้อให้ได้นี่
คุณนะจ๊ะแม่
ดีใจบ่ บ่คิดว่าสิได้ บ่คิด
ที่ว่าชื่อเด็กผีพี่น้อง
คิดว่าสิมาซื้อรถถีบให้น้อง โอ้ยน้องเอ้ย ดีใจนำน้องเนยเนาะพี่น้องได้รับข่าวดีข่าวใหญ่เลย ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกว่าเก่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงหาเงินหาคำก็ให้
อันนี้ได้เลยครับ กลางบ้าน
ร่ำๆรวยๆ
เดินผ่านก็ได้
ดีใจเนาะ ที่เพิ่น เห็นน้องเนยย่าง
ยังขี่บ่เป็น
ยังขี่บ่เป็นก็ยังสิได้เมื่อสอนเมื่ออันนั้นกันอีกอยู่พี่น้องเอ้ย สอนขี่รถไฟฟ้าอยู่ รุ่นนี้สิเป็น รุ่น8,000รุ่นนี้นะรุ่นคือสาวจอย ก็ต่อได้อยู่7,500เพิ่นว่าก็รถ นี่ รุ่นใหญ่นี่แต่ว่ารุ่นนี้รุ่นน้อยก็สิ เบา แบตจักก้อน
ค่ะ
แบตนะ
ชุดหมอไพ่นะครับมันสมมุติว่ามันเสียแล้วซื้อใหม่ชุดละ2,300
ปาดโถ
ที่ออก
เนยขี่ต้องระวังเด้อเนย
ก็ระวังและรักษาแหล้ว
รักษาดีๆเลย จอดไว้อยู่ฮ่มแหล้วเฮ้ย
ไปขี่เล่นเจอนะเจอขี่ได้
อืม ขี่เล่นเจอหันเจอนี่ก็ยึด
เรื่องแล้ว ให้ครูดาวแล้วเบิ่ง
แม่น
ไหนไปขี่เล่นขี่
ขี่แล้วก็ได้ของมาแล้วก็ต้องรักษาของ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแจ็คพอตน้องเนย
สอนกันกันดัดซ่าแหละบ่ต้อง
แม่น สิขี่กลับ เถียงนาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจัก เราว่าแบตฮอดอยู่เนาะ อืม
ปีเมื่อบ่เป็นอะไร
ขี่เมื่อ
ขี่เมือเลยบ่มีรถใหญ่แล้วบอกให้ใส่เลขหนึ่งบ่
ไกลเด้
มันไกลย้านบ่ฮอดเนาะ
แต่ว่าคันรุ่นนี้นะฮอดเฮาขี่เมื่อเนาะ
เออฮอดคัน
คันขี่เมื่อเนาะว่ารุ่นรุ่นยันฮอดฮอดที่แล้ว
ให้
มีแต่คันงามๆเนาะพี่น้อง คันงามๆมันก็สิแพงขึ้นมาหน่อย มีของน้องเนยนี่5,000 บาทพี่น้อง มี5,000 7,000 8,000หมื่นหลักหมื่นเท่านั้น 15,000ยังงงอยู่ยังดีใจอยู่น้ำก็บ่กินละบาดนี่โอ้ย ซื้อน้ำให้ก็บ่อยาก
ไปได้จักกิโล
มาแล้วไปแต่ไกลซื้อไปแต่7-80 กิโล
7-80
เจ้าของห้างเพิ่นลองให้ก่อน
ถ้าจะชี้เมื่อแบบ
บ่แล้วจอดไว้นี่แล้วบ่ซื้อให้แล้วบัดนี้ <laughs>
จ่ายพี่น้องเอ้ย5,000เพราะว่ามี5,000น่ะก็ถือว่าถูกสุดแล้วคันว่าแพงก็8,000พู้นบ่มีตัว6,000 กว่า
อันนี้เพิ่นกำลังเช็กให้อยู่
เพิ่นก็ตรวจให้อิหยังให้ เข่งบอกเข่งเบรกให้ อืม
5,000 บาท
<coughs> น้องเนยเนี่ยมาพี่ นี่ โอ้ มีแว่นอีก แว่นงามเนาะรุ่น
งามเนาะ มักแว่นบ่ ใส่อยู่นะแว่น ไว้เบิ่งว่าไผตามบ่ตามมา
ละลายก็บ่ใส่ดอก มันกรีด <laughs> มันบ่ได้ขี่ในเมืองประมาณนั้น
ไป
กุญแจจักดอก กุญแจเป็นพวงอันนี้ สองดอก
ไป บ่ไปพ้อกันอยู่
สามดอก กุญแจกันเสีย
ไปรถแดงเดียวบ่แล้ว
เรื่องแตกเลยเนาะ
นิสัย
ตัวนี้มันหม้อตากไฟตัวนี้ ถ้ามันเต็มมันจะเป็นสีฟ้า เขียวน่ะ
ไฟอันนี้
มันสากว่านะ
มันสาก
เรียบร้อย
ได้แล้ว เที่ยวไปคิวก่อน
เดี๋ยวสิหันหลอกบอยเราก็จะเพิ่มไปแล้ว เพราะว่าไอ้นี่คือข้างผ่า
ตอนนั้น
หันให้ดีๆ เนี่ย
มีผู้ได้หาตัวนี้เราใส่แล้ว
บ่ได้หันเนาะ
เดี๋ยว
คิวลุก
เมือ
มันอยู่ได้เบาด้วยนี่ ไปฆ่าลมจุดแล้ว
เมือแล้วพี่น้องเอ้ย
อะไร ไปเอา
นั่นแหละพี่น้อง เมือก่อน มาพ้อกันอยู่เถียงนาพุ้นแหละ